สวัสดีครับ ผมวิเศษถนัดปอกครับวันนี้พาไปหาเห็ดปวกครับเห็ดปวกกระดอครับ นี่พาไปเบิ่งเห็ดปวกแบบ ดอกจุ่มๆน้อยๆครับเป็นอย่างไรครับนี่เดือนเก่านะครับดูการเห็ดปวกกระดอ เดี๋ยวสิไปเบิ่งครับเห็ดปวก กระดอดอกจุ่มน้อยๆงามเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ เป็นจุ่มงามเลยครับนี่ กำลัง ก้อย แกงแซ่บครับ โอ้เป็นหมูเป็นหมูเลยครับนี่ โอ้งามแบบงามโอ้ เมียนเบิดเลยครับ สีเกเรกระไดอยู่หน่อย นี่บ่ทันใหญ่ครับ บ่ทันใหญ่บ่ได้มืออื่นนี่พอดีเลย ไง โอ้ นี่น้อยนี่นี่น้อยนี่ นี่วะนี่น้อยนี่ หนึ่งสองสามสี่ดอกจุ่มเลย นี่ก็แม่น บ่ทันใหญ่ แต่สะอ่อนครับแต่สะอ่อนเห็ดปวกไปเลยครับนี่ เห็ดปวกจุ่มหน่อยครับแต่สะอ่อนครับ อยู่กันแท่นาครับ หน้าเหียครับวันนี้หิมห่วยครับไปถึงห่วยห่วยน้ำฝนตก เป็นอาทิตย์เลยครับน้ำไหล พอโพนเห็ดปวกครับพอกุปีครับ นี่เราไงครับเก็บมาแล้วเนี่ย แต่อันซ่อนจุ่มนี่นะบ้านจ๊ะ เดี๋ยวได้หน่อยสิ อันซ่อนก็เลยมาทายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่อันซ่อนอันซ่อน หน้าเหียครับ โพด แท่หน้านะครับ มันก็จะมีปวกนะครับเห็ดปวกมันจะเกิด ป่า ป่าหัว เมื่อกี้เก็บตัวนั้นมา หิมหิมหวยครับ ออกกู้ปีครับ นี่ผลงานครับ เดี๋ยวจะพาเก็บตัวนี้ครับโอ้อันสดได้ สุดยอด สุดยอดดีครับเห็ดปวกพอดอก จูบหน่อยครับ